สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้บรรยายไปแล้วว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเมื่อตกอยู่ในความผิดบาปเขาไม่สามารถทำดีเพื่อลบล้างบาปได้ครับเพราะว่าการทำดีเนี่ยเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทั้งปวงการทำดีช่วยให้ข้อหาบาปอยู่ตัวครับไม่เพิ่มขึ้นแต่ไม่สามารถลบล้างบาปได้เพราะว่าการทำดีเป็นหน้าที่ของมนุษย์อยู่แล้วตอนนี้มนุษย์ก็ตั้งคำถามแล้วครับถ้าฉะนั้นเนี่ยศาสนาสามารถช่วยมนุษย์ได้จริงไหมฮะ ท่านผู้ชมครับ ในพระคัมภีร์เนี่ย เราเราไม่ได้ใช้คำว่าศาสนาเราใช้คำว่าธรรมบัญญัติธรรมบัญญัตินะฮะพระคัมภีร์ใช้คำว่าธรรมบัญญัติธรรมบัญญัติก็คืออะไรครับก็คือข้อบังคับทางศาสนานั่นแหละนะ ตอนนี้ก็ต้องตั้งคำถามนะครับถ้ามนุษย์รักษาข้อบังคับทางศาสนาเนี่ยจะสามารถช่วยมนุษย์ได้จริงหรือนะ ท่านผู้ชมเนี่ย คงจะเคยได้ยินคำนี้นะครับบอกว่าโอ้ยศาสนาก็สอนให้คนดีทุกศาสนาก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ ท่านผู้ชมครับผมเห็นด้วยพันเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าไม่ดีเนี่ยเขาไม่ตั้งเป็นศาสนาหรือไม่ถูกเรียกว่าศาสนา พระคัมภีร์ก็บอกว่าศาสนานั้นดี แต่ต้องใช้ให้ถูกนะครับเอาละครับผมขออนุญาตอ่านนะครับ ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปด นะหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่แปด พระคัมภีร์ได้พูดอย่างนี้ครับบอกว่า นะ ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเราทั้งหลายรู้อยู่ว่าธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าผู้ใดใช้ให้ถูก คือศาสนาเนี่ยดีแต่ต้องใช้อะไรครับใช้ให้ถูก ใช้ถูกอะไรครับ ใช้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของศาสนาที่ถูกสร้างขึ้นมาเอาละครับมาดูว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์ให้มีศาสนาเนี่ยวัตถุประสงค์ศาสนาคืออะไรอันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรม บทที่สามข้อที่ โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบ ก็จะพูดถึงวัตถุประสงค์ศาสนาครับ ขออนุญาตที่ประชุมเลยว่าท่านผู้ชมนะครับอ่านให้ฟังนะครับ พระคัมภีร์พูดอย่างนี้ เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นคนชอบธรรมได้โดยการประพฤติตาม ธรรมบัญญัติได้เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาปได้ คือจะจะแปลเข้าใจง่ายก็คือเพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้า ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นคนชอบธรรมโดยการประพฤติตามศาสนาได้ เพราะว่าศาสนานั้นทำให้เรารู้จักบาปได้วัตถุประสงค์ของศาสนาพระคัมภีร์พูดชัดครับก็เพื่อให้มนุษย์รู้จักความบาปได้เอาละครับความหมายคืออะไร ความหมายก็คืออย่างนี้ครับ มนุษย์เราทุกคนเวลานี้เป็นคนบาปอาการบาปเริ่มออกแล้วอาการบาปเริ่มออกแล้ว ศาสนาเนี่ย ถูกสร้างมาเพื่อเป็นวัตถุประสงค์ให้มนุษย์รู้จักบาปได้รู้จักบาปได้นะครับพูดง่ายๆเวลานี้มนุษย์เราเหมือนกับคนที่เป็นโรคร้ายบางอย่างหรืออาจจะเป็นโรคมะเร็งโรคร้ายนะฮะสักเดี๋ยวมนุษย์เริ่มออกอาการปวดครับคนเป็นโรคร้ายเริ่มออกอาการปวดโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเราเป็นอะไรถึงปวด เราจึงไปที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยก่อนหมอนะเขาจะรับทำการให้ยาแล้วเนี่ยเขาจะมีการวินิจฉัยและจะพาเราไปทำไมครับเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ เอาละท่านผู้ชมถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจยิ่งง่ายขึ้นก็คืออะไรครับศาสนาก็เปรียบเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ ทำให้รู้จักโรคได้หรือรู้จักบาปได้ ไม่ต้องมานั่งเถียงครับเอ็กซเรย์ยี่ห้อไหนดีกว่ามันดีทุกยี่ห้อนะครับเพราะมันเห็นข้างในได้หมดนะแต่คำถามก็คือเอ็กซเรย์เนี่ยมันไม่สามารถรักษาโรคร้ายได้ครับมันเพียงแต่ทำให้เราเห็นเลยครับโรคร้ายภายในตัวมนุษย์ว่ามีอะไรบ้าง เช่นเดียวกันครับ ศาสนาเนี่ยเปรียบเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ มันทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นว่าเมื่อเขาใกล้ชิดศาสนาเขาจะเห็นเลยว่าเขาบาปเพราะอะไรเพราะกิเลสตัณหาเพราะความโลภความหลงไปอย่างเอ็กซเรย์หรือศาสนาทำให้คุณเห็นชัดเอาละตอนนี้จะถามกับคนหนึ่งเป็นโรคร้ายผ่าเอ็กซเรย์แล้วรู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วหรือเป็นโรคร้ายแล้ว เอ็กซเรย์เนี่ยจะเป็นทางผ่านให้เขาไปหาอะไรครับหาคุณหมอรักษาโรคหาคุณหมอรักษาโรคใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับเมื่อคนหนึ่งครับ มีปรากฏการณ์ของความบาปออกขึ้นเขาอยากรู้เขาเป็นไงเขาเข้าเข้าใกล้ชิดศาสนา พอเข้าใกล้ชิดศาสนาเสร็จเขาก็เริ่มรู้ว่ามาจากกิเลสตัณหาของตัวเองฮะศาสนาเหมือนเอ็กซเรย์ทำให้เขาเห็นได้ตอนนี้เนี่ยศาสนาก็เป็นทางผ่านให้เขาไปหาอะไรครับ หมอเหมือนกัน อันนี้หมอรักษาโรคร้าย หมอคนนี้ก็คือหมอรักษาโรคบาปในเมื่อไม่มีคุณหมอเขาก็มีแค่เพียงสามวิธีครับ ในการที่ช่วยตัวเองให้พ้นจากโรคร้าย วิธีที่หนึ่งคืออะไรครับหนึ่งปลง ปลงปลงคืออะไรครับ เป็นโรคร้ายแล้วรู้แล้วเป็นโรคร้ายเอ็กซเรย์ชี้เห็นแล้วแต่ไม่มีหมอปลงตายก็ตายปลง สอง ทำไมครับเพราะโรคร้ายมันปวดเขาจึงทำไมครับกินยาแก้ปวดไง กินยาแก้ปวดพอกินยาแก้ปวดเป็นไงครับ โอ้ก็หายปวดพอหายปวดทำไมครับ ก็รู้สึกดีขึ้นแต่พอยาหมดฤทธิ์ทำไม ก็ปวดอีกฮะ ประการที่สามครับที่เขาสามารถเผชิญกับโรคร้ายตัวเองก็อย่างที่สามคืออะไร หนีออกจากความจริงโปะแป้งทำหน้าสดชื่นเวลาคนถามเป็นโรคร้ายไหมไม่เป็นควบคุมไม่เป็นไม่เป็นดูปากนอกดูเหมือนไม่เป็นโรคนะครับเพราะเอาปะแป้งสวยเลยแต่ข้างในมีโรคร้ายครับหลอกคนอื่นเช่นเดียวกันครับ มนุษย์เป็นคนบาป มีศาสนาแล้ว แต่ไม่มีหมอรักษาโรคบาปเขาก็ทำสามวิธีนี้ซึ่งอยู่ในสังคมเราปัจจุบันนี้ครับบางคนก็ทำไมครับปลง ไหนๆฉันก็บาปแล้วก็บาปถึงที่สุดไหนๆตกบันไดตกบันไดขั้นแรกก็ตกถึงขั้นสุดท้ายแล้วกันก็ปลงครับช่างมันนะบางคนก็ทำไมครับ ปกปิดครับโอ้พยายามทำดีว่าฉันไม่เป็นคนบาปนะเป็นคนบาปนะคุณหลอกคนอื่นได้ครับแต่หลอกตัวเองไม่ได้เลย บางคนก็ทำไมครับพยายามกินยาแก้ปวดของศาสนากินยาแก้ปวดศาสนาคืออะไรครับก็คือการรักษาศีล รักษาข้อบังคับแหมตอนรักษาก็รู้สึกว่าเป็นคนมีศีลมีธรรมเลยสักพักทำไมครับพอยาหมดแรง เดี๋ยวก็ทำบาปอีกแล้วก็ต้องไปรักษากินเรื่อยๆแล้วยิ่งมาเนี่ยต้องยิ่งเพิ่มปริมาณยาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับคุณต้องรักษามากยิ่งขึ้นด้วยแต่ก็ไม่สามารถกำจัดโรคร้ายหรือโรคบาปได้เลยครับมันแค่ทำไมครับระงับไปชั่วคราวนั่นเองเอาละครับ เมื่อเวลานี้มนุษย์เป็นอย่างนี้ คุณจะเห็นว่าศาสนาไม่สามารถช่วยได้ศาสนาเป็นแค่ทางผ่านที่จะต้องพามนุษย์ไปหาอะไรครับคุณหมอท่านหนึ่ง ท่านผู้ชมครับเมื่อท่านอ่านพระคริสตคัมภีร์เล่มนี้ พระเยซูคริสต์พูดชัดเจนครับ พระองค์ตรัสว่าอะไรครับ เราเป็นหมอ คนเจ็บต้องการหมอคนสบายไม่ต้องการ เราเข้ามาในโลกไม่ใช่มาหาคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดี แต่มาหาคนเหล่านั้นที่สำนึกว่าเป็นคนบาปให้พ้นจากความผิดบาปของเขา ท่านผู้ชมเห็นไหมครับพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นหมอ ทุกคนที่เป็นโรคบาปถ้าอยากหาย เชิญหาพระองค์ ท่านทราบไหมท่านผู้ชม เวลาเราจะไปหาหมอนะอย่างน้อยนะเราต้องมีองค์ประกอบสามอย่างถ้าไม่มีองค์ประกอบสามอย่างนี้รับรองเราไม่หาหมอเด็ดขาด องค์ประกอบสามอย่างนี้คืออะไรครับหนึ่ง ต้องยอมรับว่าตัวเองป่วยไม่ป่วยหาหมอทำไมครับสองต้องอยากหายไม่อยากหายหาหมอทำไมครับสามต้องสำนึกว่าช่วยตัวเองจากโรคร้ายเองไม่ได้แล้วเขาจึงเลยต้องการหมอถ้าช่วยเองจากตัวจากโรคร้ายเองได้หาหมอทำไมครับเสียเงินเสียเวลา คนที่ไปหาหมอต้องยอมรับว่าป่วยอยากหายและสำนึกว่าช่วยเองไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ทุกคนที่ต้องการความรอดจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างเขาพระองค์จัดเตรียมคุณหมอรักษาโรคบาปให้คุณแล้ว ทุกคนที่ต้องการให้คุณหมอคือพระเยซูคริสต์รักษาโรคบาปเขาต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนบาป อยากหายจากความบาปและสำนึกว่าช่วยตัวเองจากบาปเองไม่ได้ ถ้าคนหนึ่งบอกว่าฉันไม่บาปเขาก็ไม่ต้องการพระเยซูครับ ถ้าบอกว่าใช่ฉันเป็นคนบาปแต่ฉันไม่อยากหายน่ะกินเหล้าสูบบุหรี่เล่นไพ่เล่นหวยเป็นความสุขของฉันน่ะเขาก็ไม่ต้องการหมอครับ เขาไม่ต้องการพระเยซูครับบางคนว่าไงครับ ใช่ฉันป่วยฉันเป็นคนบาปฉันอยากหายแต่ฉันช่วยตัวเองได้อะก็เชิญท่านช่วยตัวเองต่อไปครับท่านไม่ต้องการพระเยซูครับพระเยซูไม่ได้มาหาท่าน พระองค์มาหาคนเหล่านั้นครับที่สำนึกว่าเป็นคนบาป อยากหายจากความบาป และสำนึกว่าช่วยตัวเองจากบาปเองไม่ได้วันนี้ท่านผู้ชม ถ้าท่านยอมรับว่าท่านเป็นคนบาป อยากหายจากความผิดบาปที่ท่านมีอยู่ และสำนึกว่า ท่านไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ขอเชิญหาพระเยซูคริสต์นะครับ สามสิบปีที่แล้ว ผมชอบร้องเพลงนี้มากผมฟังแรกร้องให้เลยครับเพลงนี้ร้องอย่างนี้ครับ คนปกติไม่ต้องการหาหมอ แต่คนเจ็บนั้นสิต้องการหาหมอพระเยซูมีได้มาเพื่อเรียกคนดีแต่มาเรียกคนบาป ให้กลับใจเสียมา ให้กลับใจเสียไหม พระเยซูมีได้มาเพื่อเรียกคนดี แต่มาเรียกคนบาป กลับนะครับเปิดใจต้อนรับคุณหมอท่านนี้พระองค์พร้อมจะยกโทษความผิดบาป หมอที่รักษาโรคมะเร็ง ตัดมะเร็งคุณออกคุณหายแต่หมอรักษาโรคบาปบอกว่ามีทางเดียวที่จะช่วยคุณได้ก็คือพระองค์ต้องตายเพื่อรับแบกบาปแทนคุณและพระคริสต์หมอคนนี้พร้อมที่แล้วที่จะรักษาคุณด้วยชีวิตของพระองค์ครับ อย่าลืมอย่าพลาดรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มครั้งต่อไปกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์ ในครั้งหน้านะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ